ครับสวัสดีมิตรรัก แฟนหวยทุกๆคนนะครับผมแล้วก็ FC ก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์นะครับผมวันนี้อาจารย์ก็มาอัปเดตนะครับ หุ้นต่างประเทศนะครับผมวันนี้แนวทางหุ้นต่างประเทศนะครับนี่ผลงาน ห้างเส็งเช้าวันนี้นะครับผม นี่ครับ ผลออก540นะครับ01ครับ นี่ครับอาจารย์ให้ไป540แล้วก็0440นะครับผม ทั้งตัวเด่นทั้งตัวจับตัวรูดครับเข้าหมดเลยครับผมทั้ง0ทั้ง4นะครับ นี่ครับ ก็ ดาวสตาร์เมื่อคืนครับดาวโจนส์สตาร์เมื่อคืนครับนี่ครับผมนี่ครับอาจารย์ให้ไป028แล้วก็14นะครับ นี่ครับผลออก028แล้วก็41นะครับผมนี่นะครับ นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมนี่ นะครับ แล้วก็เบลเยียมนะครับอาจารย์ให้ ผลออก64592นะครับ อาจารย์เข้าไปให้ไป54ครับเข้า445แล้วก็ตัวรูด4นะครับผม นี่ครับ ก็ย้อนหลังไปครับ ตระกูลฮานอยครับนะฮะนอย VIP นะครับแล้วก็ นอยพัฒนาครับผม ผลออก02261แล้วก็ นอย VIP ครับ022นะครับ61ครับนี่ เข้า02ครับ0เข้า22ครับตั้งตัวจับตัวรูดเข้าหมดเลยครับ นี่ครับ ก็ฮานอยพัฒนาครับผลออก270แล้วก็20นะครับผมแล้วเข้า0220นะครับผมแล้วก็เด้งเด้งเลยครับนี่ ตัวรูดนะครับเข้า0แล้วก็2ครับเข้าทั้งตัววิ่งทั้งตัวรูดครับผม นี่ครับ แล้วก็ดาวสตาร์ครับผมย้อนหน่อยครับผม ดาวสตาร์ครับดาวโจนสตาร์แล้วก็ดาวเช้าครับดาวปกติดาวเช้าแล้วก็เบลเยียมครับผม นะครับดาวโจนครับผลออก452นะครับ24ครับ ครับ อาจารย์ให้ไป542แตกครับผมแตกนะครับผม ครับ แล้วก็ดาวโจนสตาร์ครับผมนะผลออก035ล่างออก97นะครับ นะครับอาจารย์ให้ไป530แล้วก็53นะครับ นี่ครับ แตกครับนี่ก็หุ้นนี้ก็แตกครับ แล้วก็เบลเยียมนะครับผม ผลออก087นะครับ18นะครับ นี่ครับ087 7ตรงๆเลยนะครับผมนี่ครับอาจารย์ให้ไป087ตรงๆครับเนี่ยที่สุดของที่สุดครับ เพราะว่า กระดานเดียวชนกัน3หุ้นครับ นะครับแตกทั้ง3หุ้นนะครับนี่ ครับ แตกทั้ง3หุ้นนะครับนี่ครับ ที่สุดของที่สุดครับผม นี่ครับ ก็ตะกี้ครับนอย HD ครับ นอย HD ครับ3ไอผลออก271ข้างล่าง04ครับ นี่ครับ เข้า04ตรงๆครับผม0ครับผม0 2ก็เข้าหลักร้อยครับ2ก็เข้าวิ่งนะครับ04ตรงๆครับผมฮานอย HD ครับ วันนี้ครับผมเมื่อสักพักนี่เองครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับที่สุดของที่สุดครับนี่ ฮานอยก็เข้าครับผมนี่ ครับ ลืมเอาลาวมาลงครับลาวก็เข้ามา ลาวก็เข้ามาน่าจะแตก543นะครับ543งวดนั้นนะแล้วก็ลองมาก็มาเป็น543แล้วก็มา902แล้ว920อีกงวดหนึ่งแตกครับ แล้วอีกงวดหนึ่งก็ได้104แตกครับ แล้วก็ไอ้งวดที่ผ่านมาก่อนก็เข้า66เข้า66แล้วก็งวด ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ4664ครับเข้านะครับผม พรุ่งนี้มาลุ้นอีกทีนึงนะฮะว่าเข้าไม่เข้า ครับวันนี้อาจารย์ก็มาอัปเดตใหม่ๆให้แค่นี้นะครับผม ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเป็นเฮงรวยๆนะครับสวัสดีครับ